ยกนักหลายก็คือปวดขาไปเลย
สวัสดีครับผม เจอทีมงาน
สวัสดีครับมาขั่วหมี่เด้อขั่วหมี่โคราช
ผมมีครับ
ขั่วหมี่โคสวรรค์มาทาน
ไม่ใช่ช้อนนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ช้อนนั่นน่ะ
ความ
วันนี้ขั่วหมี่ครับ
ขั่วหมี่เด้อครับขั่วหมี่โคราช
มีแน่นอนต้องกินพันหล่อเลยครับด้วย
อืมขั่วหมี่ฟันหลอ
แสดงว่า หมูพวกไม่ค่อยทำให้กินหรอก
อืมทำไมกินแต่เมีย
อืม ทำนี้ใช้ทำกินนี่
ไปแหละมันคล่องแหละคืออะไรก็ทำผิดนะ
ทำดีนะ เออ ใส่อะไรดูละกระเจียว
เที่ยว
หมู
โอ้เค็มเค็ม
เจียวกระเทียมหอม
ขาว
น้ำตาลโอ้มันหวานต้องหน่อยละ
มันหวานเนาะ
อืม
แล้วมึงได้ใส่พริกผง
ใส่ใครได้มันเท่าไหร่
เออเนาะ คนแบบกินเผ็ดไม่เผ็ด
ก็มีใส่ปลาฉลาดเคยกินไหม
เฮ้ยเนาะ
เอา
เคยเคยกว่าใส่ก็กว่าแมวอีกเคยอยู่
ปลาผง ปลาผงปลาฉลาดนะ แต่ก่อนคนเฒ่าต้มใส่ ให้กิน
ว่าคนเฒ่ากูกว่าใส่แมว
อีมันยังไม่ดำเลยเว้ย มึงก็ย้อนไปไหนหน้าไปแหว
มันต้องตวงก่อนไงสู้ใครสู้มัน
สั่นไหม
เมียมันสอนมา
อืม
มันเปลี่ยนเปลี่ยนอย่าง
รับเปิด ร้านอาหารป่ามันจริงมาร้านเดียวหนุ่ม เออไม่ถูกแหละดิระดับเชฟอาหารป่า
นี่น้ำก็มีครับน้ำตาลยังพี่
ใส่แล้ว ชิมไหน เดี๋ยวหรอฮะ
ปลา
ปลานี่ปลา
เกลือใส่เกลือดำจะได้เป็นเปลืองบางไงแล้ว มาเด้ออร่อยเรือไหล
ละลายแล้วเนาะเต็มกระทะเนาะ
อร่อยเออแต่ก่อนทำขายไม่ได้ยุดมือเลยเด็กกู
เออ
ทั้งวีทั้งวัน มีใครมาซื้อเออ
ครัวอนาถาครับ ขั่วหมี่กิน ชิมหมด
เราพักก็ใส่ตรงไหนวะ ตอนจบเนี่ย ผมลดเลยพี่
โอ้อร่อยแค่ไหนเฮ้ย
ผมลดแล้ว
อร่อยแท้ชิมได้
ผมรู้ไม่ใส่
ใส่ไหมนี่ข้างในจะไม่ใส่ผงชูรส
เออ
เออผมใส่ผงชูรสในว่า
เหมือนหัว
เมื่อ หล่นมัดเองกูจะนี่ก็ครึ่งกระบาลแล้วเรา กูก็ซ่า
รถมาก
เออกูซ่าดีใจว่า
ผมหายแม่งกินเค็มหลายพันหลอกันหมด
ว่าเมียว่าเมีย ทำว่าเขาอร่อยทำว่าเขาอร่อย อย่าได้ สองยี่สิบบาทกูเห็นแค่สองทีมั้ง เอายัง
มาครับ
เอา
เอาใส่เลย
พลาดตอนพลาดตอนนึงที่เองไม่ได้ดวนนี่
เนาะ
ดวนให้ของเฮียมดวนให้
หล่นเหลืองหน่อย
อืม
ใส่ไป